นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ธัมมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธัมมา โส
สุขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาดุขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาดุขามา
ขาย เวทนายสัมปยุตตาธัมมาดุขาย เวทนา ธรรมสุขาย
ขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมา
เวทนายสัมปยุตตาธัมมา
เอา เดี๋ยวหลวงพ่อ จะปรารภ เรื่องงาน สักเล็กน้อยแล้วก็จากนั้นพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเป็นขั้นตอนต่อไป กำหนดการชาปนกิจคุณ คุณปอคุณปิยะฉัตรรัตนเวช วันที่สามสิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้มีนาคมหกแปด พร้อมกัน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมกันที่ศาลา ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็ พระสงฆ์กลับมาจากบิณฑบาตแล้วนะไหว้พระสมาทานศีล แล้วก็คงจะมีการทำพิธีถวาย อุทิศ ถวายอุทิศ อาหาร ต่อพระสงฆ์ผู้วายชนนะ แล้วก็พระสงฆ์จะรับ อาหาร ถวาย อุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้วายชนนะ จากนั้นหลวงพ่อก็จะได้กล่าว สัมโมทนียกถาก่อนฉันนะจากนั้นก็อนุโมทนาให้พร แล้วก็ เสร็จแล้วก็คงตอนเช้าคงไม่มีอะไรจากนั้นก็ตอนสายเข้ามา หลวงพ่อก็คงจะ ออกเดินทางนะลูกหลานนะเพราะว่าหมอนัดหลวงพ่อ วันที่ วันที่วันที่สอง ที่โรงพยาบาลศิริราชนะ หลวงพ่อก็จะได้ลงไปวันพรุ่งนี้นะพอ เสร็จแล้วก็หลวงพ่อลงลงไป แล้วก็จากนั้นก็ ประมาณ สิบสอง สามสิบ น.ของวันที่ของวันที่สามสิบเอ็ดนะ ก็มีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีล แล้วก็หลวงพ่อคำสดก็คงจะได้กล่าว สังเวชนียกถา และก็สวดมาติกาบังสกุล เคลื่อนย้ายศพไปยังเมรุชั่วคราวนะ สถานสิบสี่นาฬิกาบ่ายสอง ตัวแทนญาติและแขกท่าน ขึ้นทอดผ้าบังสกุลอันนี้ก็ทำพิธี ในขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็ วันพรุ่งนี้แล้วลูกหลานศรัทธาญาติโยม นี่แหละอันนี้ก็คุณปอ ปอเภสัชคุณปอนั่นนะ เป็นโยมอุปถัมภ์พระถาก วัดป่านาคำน้อยมาตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์ยาวนานทีเดียวนะลูกหลานนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ที่สามสิบมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็วันพรุ่งนี้อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เป็นวันที่สามสิบเอ็ดจะเป็น วันประชุมเพลิง ขององค์ของคุณปอเภสัช แล้วก็คุณปอเภสัช เป็นโยมอุปถัมภ์ประถากอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เขียนกอไก่มาด้วยกัน ก็มีโยม ตั้งต้นมาก็ไม่กี่คนนะ ก็คุณปอเนี่ยแหละเป็นคนหนึ่ง แล้วก็ ติดตามมาโดยตลอดหลวงพ่อให้ตั้งได้ตั้งเป็นไวยาวัจกรเป็นผู้ ดูแลอุปถัมภ์ประถากพระสงฆ์ แล้วก็ต่อมาก่อนหลวงพ่อได้ตั้งโยมฉลาด ลานมัน เป็นผู้ เป็นไวยาวัจกรในคนที่สองนะ นี่แหละ จากนั้นก็ วัดนาคำน้อยก็ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ได้ พึ่งพาอาศัย ทางคุณปอเพราะว่าวัดของเราเริ่มสร้างขึ้นมาใหม่พระสงฆ์ก็ประมาณ ประมาณขึ้นมาใหม่ๆประมาณสัก ห้าหกรูปบ้างสิบกว่ารูปบ้างฮะ แต่ก็ต้องได้ใจต้องได้อาศัยปัจจัยอาหารการบริโภค ถ้าอยู่ในแถบนี้ก็อยู่ห่างไกลก็มีรถสองแถววิ่ง เข้าผ่านในหมู่บ้าน นี่แหละ ก็คุณปอนี่แหละเป็นผู้ส่งเสบียงอาหาร ของ วัสดุ ที่ส่งเข้ามาทำครัว ก็เป็นประจำเป็นเวลาระยะระยะหลายปีทีเดียว นี่แหละสรุปแล้วก็คือคุณปอกับวัดป่านาคำน้อย ก็เป็น ดูแล กันมาโดยตลอด แต่บัดนี้ก็ ถึงยังไง คุณปอก็สร้างคุณงามความดี ให้กับพี่น้อง วงศาคณาญาติ แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองก็ไม่ใช่น้อยอีกเหมือนกัน เวลาหลวงพ่อมีอะไร ช่วยเหลือโรงเรียนโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ อันไหนก็ตามหลวงพ่อก็ได้นั่นนะปอก็เคียงบ่าเคียงไหล่ กับหลวงพ่อมาโดยตลอด ในการเสียสละ เพื่อสาธารณประโยชน์นะ บัดนี้มาถึงคราวนี้ก็หลวงคุณปอ ก็ได้ ลาจากหลวงพ่อก่อนที่จะลาจาก เขาก็ป่วยมาหลายปีนะลูกหลานศรัทธาญาติโยม ความป่วยของคุณปอนี่ก็คือ เม็ดเม็ด เม็ดเลือดแดงกัดกินเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่นั้นเขาก็กินยาทานยามา ระยะเวลาหลายปีมันก็ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้น รักษาอยู่เมืองอุดรรักษาอยู่ขอนแก่นรักษาอยู่ รามาหลายๆแห่ง การรักษาก็รู้สึกว่า มีแต่ประทังประทังประทังผลที่สุดก็ ทรุดลงเรื่อยๆนะ พอ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทงก็ท่านคง โยมปอก็คงจะรู้แก่ใจ ว่าข่าวนี้คงไม่รอดแน่เพราะว่า เวลามันเกล็ดเลือดมันลดมันลดถึง พันสองสามพันทั้งที่เกล็ดเลือดมันเป็นแสนนะลดมาเป็นสองสามพัน มันลดน่าน่าใจหายเหมือนกัน แต่นี้ท่านก็ มัน มันไม่รู้ว่าจะลดวันไหนอีกบนไม่รู้ว่าจะวูบวันไหนอีก เขาก็ได้มา จังหันตอนเช้ากับแม่บ้านนะ กับเนี่ยนะ แม่มุยเข่งนะ เขาก็พุนปอก็เลยพูดขึ้นมาว่าท่านอาจารย์ครับ ถ้าหากว่าผมได้ล้มหายตายจากไปก่อนท่านอาจารย์ขอให้ท่านอาจารย์ เผาศพให้ผมด้วยท่านอาจารย์ จะว่าอะไรไหมอันนี้ก็พูดต่อหน้าแม่มุยเข่งนะ พูดต่อหน้าแม่บ้าน หลวงพ่อเออถ้าหากว่า พ่อปอตายก่อนหลวงพ่อก็จะจัดการให้ ถ้าหากว่าหลวงพ่อตายก่อนปอนะ หลวงพ่อก็จะสั่งให้พระช่วยช่วยดูแลให้อีกเหมือนกันนั่นแหละนะ ได้ไม่เป็นไร หลวงพ่อก็รับ แต่บัดนี้มาถึงจุดนี้นะ หลวงพ่อก็ได้ถามลูกถามทางแม่บ้านเอาอย่างไงตามปฏิบัติตาม ที่ปอสั่งไหม หรือว่าพวกเราจะจัดการ ตามที่พวกเราต้องการจะจัดกระสุดแท้แต่หลวงพ่อไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ขัดข้องทั้งนั้นนะลูกหลานนะ แต่จะให้เอามาตามที่ปอสั่งก็ยินดี อย่างแม่บ้านก็ดีลูกๆก็ดีว่าเอาตามคุณพ่อนะเอาตามเตี่ยสั่ง ก็ได้ได้มีวันนี้นะลูกหลานนะคณะศรัทธาญาติโยม ที่ได้มาจัดงานวันนี้ก็นี่นะ คือความประสงค์ของ ผู้วายชน เป็นผู้ มาบอกกล่าวให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็ได้รับรับนะ ทุกอย่าง นี่แหละอันนี้ก็ จึงมีวันนี้ขึ้นมา นั่นแหละ สรุปแล้วก็คือท่าน รู้ตัวก่อนไม่ไว้ใจในชีวิต หลวงพ่อว่าดีนะ ดีคล้ายๆกับว่า ท่านมองดูแล้วว่า ชีวิตของเราเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครที่จะละลี้หนีพ้นไปได้ ท่านมองดูแล้วเนี่ยอย่างหลวงพ่ออีกเหมือนกันนะหลวงพ่อก็บอกกล่าวเล่า สิบอีกเหมือนกันนะหลวงพ่อเนี่ย บอกกล่าวเหมือนกันนะลูกหลานนะหลวงพ่อก็ยืมวันอยู่อีกเหมือนกันนั่นนะ พออายุแปดสิบปีแล้วไม่รู้จะอยู่นานไปสักเท่าไหร่ เพราะวันการ พิจารณาเรื่องการ พิจารณาเรื่องการ ดูชีวิตของพวกเราทุกๆท่าน สรุปแล้วก็คือไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่าน ให้พิจารณาไว้อยู่เสมอเสมอเรามีความแก่ มีความเจ็บไข้มีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บไข้ความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เราจะต้องได้รับผลของกรรมที่ตนได้กระทำไว้เมื่อเรากระทำกรรมดีและกรรมชั่ว เราจะต้องได้รับผลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ อันนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านให้พิจารณาไว้เนืองๆนะบ่อยๆนะ เเพราะไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าพวกเราพิจารณาเนืองๆบ่อยๆบางคนเอาถ้าพิจารณาเนืองๆบ่อยๆก็ทำให้จิตใจเศร้าหมองจิตใจ ซึมเศร้าไม่ใช่นะ การพิจารณาบ่อยๆใครก็ว่าเตรียมพร้อม เราจะไม่เราจะไม่ทำสิ่งที่มันเลวมันชั่วเพราะว่า หรือยังไงเมื่อเราทำสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเลวมันชั่ว กรรมชั่วนั้นจะตามสนอง ไปสู่สัมปรายิกภพถ้าว่าเราทำสิ่งกรรมดีกรรมดีก็จะตามสนองไปสู่สัมปรายิกภพ เพราะนั้นปอเภสัชเนี่ยท่าน หลวงพ่อมองดูแล้วท่านทำแต่กรรมดีนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยม ท่านทำดีมาโดยตลอดเพราะนั้นหลวงพ่อก็มั่นใจ ในคุณงามความดีของท่านนะ หลวงพ่อจะรับรับรองรับประกันว่า ถ้าหากว่าปอไม่ได้ไปสู่สุคติไปไปไม่ไปสู่สวรรค์ใครจะได้ไปวะ ถ้าหากว่าปอยังไปตกต่ำอยู่นี่ คนที่ คนที่มากกว่าปอเนี่ยคงจะตกต่ำปอคงจะอยู่สูง อยู่ข้างบน ถ้าเป็นถ้าหากว่าเป็น หม้อนรกก็คงจะอยู่ข้างบนบนหม้อนรกไอ้พวกที่ตกต่ำกว่าคงจะมีนะ แต่หลวงพ่อมั่นใจว่าปอเภสัชเนี่ยต้องไปสู่สุคติสวรรค์นะเพราะเขาคิดดีทำดีพูดดีมาโดยตลอดสร้างคุณงามความดีมาโดยตลอด กับครูบาอาจารย์ไม่ใช่แต่กับหลวงพ่อนะแต่สมัยหลวงตามหาบัวบ้างหลวงปู่เทศบ้างหลวงปู่ฟั่น ครูบาอาจารย์หลวงปู่จันทร์สมหลวงปู่เหรียญ หลวงปู่บุญมีหลวงปู่เพียร มีมากมายครูบาอาจารย์อยู่ที่แถบแถบในปอไป กราบคารวะเคารพเกือบทุกองค์ เรียกว่าเป็นโยมอุปถัมภ์ประถาก เป็นผู้ใฝ่ในในบุญในกุศลมากทีเดียว วันนั้นถึงคราวนี้จะทำยังไงได้ พระพุทธเจ้ายังปรินิพพานใช่ไหมล่ะ ครูบาอาจารย์ทุกองค์ที่หลวงพ่อพูดกล่าวมาถึงท่านจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขนาดไหนท่านก็ร่วงโรยไปตามอายุสังขาร เราเป็นใครใช่ไหม เราจะไม่ไปอย่างนั้นนี่หลวงพ่อหลวงพ่อก็เหมือนกันนะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็พิจารณา หลวงพ่ออินเป็นใครจะไม่ไปตามแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาเป็นพาไป ท่านล่วงโรยตามอายุสังขารเราก็ต้องไปตามอายุสังขารแต่เรา จะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเราจะบำเพ็ญคุณงามความดี เราจะบำเพ็ญความดีคิดดีทำดีพูดดีโดยตลอดนะ อันนี้แหละคือแนวความคิดของ หลวงพ่อนะลูกหลานนะเพราะฉะนั้นขอให้ลูกหลานทุกคนนะ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวพวกเราอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใดให้คิดดีทำดีพูดดี การคิดดีทำดีพูดดีนั่นนะอยู่ในณสถานที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุขทุกหัวละแห่งนะ ถ้าคิดตรงข้ามกันแล้วนะอยู่ณสถานที่ใดก็เดือดร้อนวุ่นวาย หาความสงบสุขไม่ได้ เพราะนั้นวันนี้ก็นะเป็นวัน สวดมาติกาบังสกุลสุดท้ายวันพรุ่งนี้เราก็เป็นวัน ถวายเป็นวัน ประชุมเพลิงคุณปอแล้วนะลูกหลานนะ การพูดการกล่าวในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลาขอยุติไว้เพียงเท่านี้เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะ อุทิศส่วนกุศลนะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะลูกหลานนะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที
คายุโก ภวะ
อภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุธาปจายโน จัต
ตา
โร ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อดาสิเมอากา
สิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังดาคินังดัชชาปุเบกตามนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนา นาตังเปตานามัฏฐายาเอวังติทันติยาตโย
อายัญจักโค
ดาคินาดินนาสังคัมมิสุปฏิทิตา ทีคารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติ โส ยาติธัมโมจะอายังนิดัสสิโต เปตานาปูจาจักตาอุราลา
มารัญจะภิกขุนะมนุ
นุปดินัง
ตุมะเหหิปุญญัง
ปะสุตังอนัปปกันติ
ภวะตุสัพพมังค
ลังราคันตุสัพมเดวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพมเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ที ภ
ภ
วัน
วันตุเต
การสวดมาติกาบังสกุลวันนี้ก็เป็นวันเป็นอันว่าสิ้นสุดไปเพียงเท่านี้นะ คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ ต่อนนี้ไปก็คงจะเสร็จสิ้นเอากราบพระทัศนีนะ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา